ได้นำซองอั่งเปานะคะ ใส่ที่ มอบให้กับมังกรเชิดของเราตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ ตัวแรกก่อนนะคะ นี่ เพื่อความเป็นมังกรทองเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะนับไปพร้อมๆกันนะคะหนึ่งสองสามมอบได้เลยนะคะ นี่โอ้โห มังกรทองของเราพ่นน้ำออกมาแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำนะคะต้อนรับปีมังกรทองตรงนี้นะคะ แล้วก็ของเรานะคะท่านวุฒิชัยม่วงมันได้กล่าวต้อนรับแล้วก็กล่าวอวยพรให้กับ
ท่องเที่ยวทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรม ขอให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมี สดชื่นที่สวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยเราเปิดกิจกรรมวันตรุษจีนนะครับเป็นตรุษจีนของปี 2567 นี้ก็จะประกอบไปด้วย เราจะมีขบวน มังกรนะครับ นั้นก็จะ สื่อให้เห็นว่า ได้มาพบมาเจองูหลามทองในช่วงตรุษจีนนี้จะทำให้ท่านนั้นเฮงๆรวยๆนะครับแล้วก็เป็นสุขภาพแข็งแรงโชคดีนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับส่วนกิจกรรมสุดท้ายนะครับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานนะครับงานตรุษจีน ปีนี้นะครับโชคดีมีสุขนะครับ ตรุษจีนปีนี้โชคดีมีสุขนี้ก็จะได้รับส้มนะครับซึ่งสวนสัตว์เชียงใหม่จะเตรียมส้มนะครับไว้ สำหรับผู้ที่มา ในช่วง ใครมาก่อนได้ก่อนว่ากันเถอะนะครับให้กับทุกท่านก็เรียนเชิญนะครับก็เรียนเชิญ มาร่วมกิจกรรมดีๆที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับก็ ในโอกาสดีนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตเปิดกิจกรรมนะครับตรุษจีนปีนี้ โชคดีมีสุขที่สวนสัตว์เชียงใหม่ณบัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ของเราว่าเป็นตัวแทนของปีนักษัตรปีมะโรงหรือว่าปีงูใหญ่ของเรานะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลเดี๋ยวท่านผู้อำนวยการจะไปมอบส้มมงคลนะคะให้กับมงคลในวันนี้นะคะ
รองรับนักท่องเที่ยวหรือว่า ประชาชนทั่วไปที่เข้ามาในเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เรามีทั้งหมดอยู่3ไว้นะครับกิจกรรมที่1เนี่ยในเวลา 11 นาฬิกานะครับในวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้3วัน สัตว์ที่มันเป็นสัตว์ที่ มีเขาเรียกอะไรมีคุณค่านะครับ แล้วก็ จะเฮงๆรวยๆในตรุษจีนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาในชุดแรกๆนะครับ ของทุกวันเนี่ยก็จะมี ส้มแจกโชคดีมีสุขนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ นักท่องเที่ยวผู้ ชมทุกท่านได้โชคดีมีความสุขตลอดจนถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับก็ขอบคุณครับ